สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีผู้ที่เขามารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ สวัสดีของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ ครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหนาวแห้งครับ ตอนนี้ประมาณ หกโมงครึ่งครับ ใกล้จะเจ็ดโมงเช้าแล้วครับ อยู่จังหวัดอุบลหนาวแห้งครับ ครับมื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสีผ้ามาเอาวาวลงนะครับ จุฬาก้านลานเมตรห้าสิบ มารับชมครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงห้าสิบนะครับ ตอนนี้โดยประมาณครับ นี่ครับ เจ้าก้านลานเมตรห้าสิบ สี สีเหลืองครับ หรือสีทอง ปล่อยไว้ทั้งคืนครับผม เมื่อคืนลมค่อนข้างแห้งมากเลยครับ สนูดังสอดแจ้งครับ ครับ ขั้นร้อยห้าสิบครับ ใส่ไม้ตาเรือใบเบอร์สิบห้าครับ สุดนิ่งครับผม เพิ่งครับ ขึ้นดีครับ ลั่นทั้งคืนเลยครับ เมื่อคืนเสด็จมาเทื่อหนึ่งครับ คือสองจิตสองใจครับเมื่อคืนประมาณตีหนึ่งตีสองลมแบบแห้งครับ แต่ว่าก็อยู่ลมได้ครับ เพราะว่าการล้านมันมีข้อดีในการดันลมแห้งได้ครับ นี่ครับสุดนิ่งครับ ลมเต็มสิบตอนนี้ให้สิบนะครับ สนูนี่น่าจะเข้าขาดข้างหนึ่งนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่บ่าวเจ๋งคนอุบลสิเอาวาวลงนะครับเดี๋ยวเมื่อคืนนี่ใส่หมูว่านนี่ใส่หนูไว้สิบหลังครับ เดี๋ยวสิพาไปยามหนูบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ได้เด้อครับเด้อครับ เพราะว่าเห็น เห็นทางเรียนเห็นขี่เห็นหยังนะครับ ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวมาติดตามครับก่อนเอาวาวลงครับ ครับ หน้าตากับบ่ค่อยสดใสนะครับจักหน่อย เพิ่งตื่นครับตื่นมากกับฝ่าเอาลงเลยครับ ครับ ตื่นมากกะรีบมาเอาวาวลงเลย นี่ครับ บ่าวเจ๋งก็ใส่ไปเมื่อคืนนี้ครับ มึงครับทางแลน บ่ต่ำครับบ่มีตัวต่ำครับ โอ้แปลกครับ ทางแลนบักงามนึงครับนี่พี่น้อง โอ้บ่มีตัวต่ำเลยครับ สงสัยเมื่อคืนหนูบ่ออกครับอากาศมันเย็นโพด นี่ครับ นี่ครับทางลุง ครับ โอเคครับบ่เป็นหยังครับ บ่ถือครับ คุณครับเรียนด้วยคุณ ครับไปไปเอาวาวลงครับบาดนี้ ครับ <coughs> หลังจากเข้ายามหนูมาเมื่อกี้ครับ ครับ บ่าวเจ๋งกับมาครับบ่าวเจ๋งวาวลงครับบาดนี้ ลั่นทั้งคืนครับ ปล่อยไว้ประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ไฟสูงเลยครับ โอ้ขึ้นดีแห้งครับวาวจุดนี้ ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วครับ นี่ครับ เบอร์สามเบิดมวนนะครับอยู่ซื่อนี่ครับ อู้แบบแห้งครับลม ปะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสิเอาวาวลงให้มึงครับบัดนี้ ครับว่าจูบแห้งครับสีใส่ไม่เกาะนะครับ ก็ดึงขึ้นมาข้างบนครับ มึงครับว่าสิเกาะได้ปะ โอเคครับโอ้ยานขาดครับ โอ้ยดึงแห้งครับ กับ ดีก็ดึง ลงมาต่ำนะครับ พอดีมาผู้เดียวครับทายทำบ่ค่อยสะดวกครับ เดี๋ยวมาชมครับป่านนี้ มาครับป่านนี้เดี๋ยวมาชมกันครับ นั่นครับตัววาว เห็นไหมครับพี่น้อง คุณครับ มาครับ ลั่นทั้งคืนเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าสายธนูจะขาดบ่ครับ ไหมที่ใส่เฮ็ดเข้าธนูนะครับตัวนี้เป็นเบอร์สิบห้าครับตาเรือใบครับใส่ขั้นร้อยห้าสิบครับ ลั่นทั้งคืนครับเมื่อคืนลมค่อนข้างแห้งครับเต็มสิบผมให้สิบเลยเมื่อคืนยังอยู่เลยครับ มาชมครับ มาชมกันนะครับ เกิดบ่ ใช่พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ <laughs> โอ้ยเลยหัวเลยหัว มันไปฟังพุทธเขาก็เอียงไปฟังมันตัว นะครับ โอเคครับลงสู่พื้นเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลอ่าตัวนี้จับเข้าบ่ได้ครับเกือบได้แล้วครับเมื่อกี้ครับ ว่ามันเลยหัวครับ ขอโทษขออภัยเลยครับเทียบบ่พอครับ <laughs> นี่ครับ ลั่นทั้งคืนครับ อ่าพี่น้องครับ นี่ ครับเข้า เข้าดังเบิดขึ้นครับแต่ก็มีมุยมีค่ายจักหน่อยครับ อ่าเป็นเรื่องปกติครับผม นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ลองมาลองให้เบิ่งนี้นะครับหัวนี่ครับทานกี่ตัวมาอย่างดี เดี๋ยวจะล้างออกให้เบิ่งอย่างดีๆเลยครับ ครับ สภาพงานวาวบาวเจ๋งนะครับดันลมแห้งครับบอกเลยว่าตัวนี้ดันลมแห้งนะครับจะเรียนลมได้แบบได้ก็ได้ครับ นี่ครับ การแก้ไล่ส่วนท้าย อ่าผมอัดอัพลงแล้วนะครับอ่าอันนึงครับขอไปรับชมเลยนะครับ ตอนที่เรียนครับมื้อนี้มาเอาลงครับก็เลยว่าสิอัพลงให้มึงอีกเทื่อนึงครับทางช่อง YouTube ครับ นี่ครับสภาพวาวเฮา ครับ โอเคครับ ถ้าใครมาคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เป็นสักหนึ่งกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการถ่ายทำคลิปนี้และคลิปต่อไปครับ หวังว่าคลิปนี้ จะถูกใจพี่น้องบ่เล็กก็น้อยครับ สวัสดีครับ